88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ชุดนี้จะเป็นรอกฟลายนะครับ เริ่มมาที่ตัวเล็กเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ แต่ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ มีตัวไอ้นี่สายนะครับ ตัวประคองสายอยู่ตรงนี้นะครับ นะ ส่วนคลิกเสียงอะไรพวกนี้ไม่น่ามีนะ ไม่น่ามีคลิกเสียงนะฮะ แล้วตัวนี้ก็ยังไม่เคยใช้งานเหมือนกัน อ๋อ ตัวนี้เป็นแบบปรับหนืด เหมือนคล้ายๆกับระบบเบรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับหนืด ปรับคลายอะไรอย่างนี้นะครับ อ๋อ ถ้าหมุนด้านนี้มันจะหนืดนะครับ ต้องหมุนถอยหลังแบบนี้นะฮะ นี่นะครับผม ตัวต่อไปจะเป็นแบบวินเทจนะครับของฟูจินะครับ ตัวนี้เป็นของฟูจินะครับ สภาพก็มีริ้วรอยนะครับผม ต่อมาเป็นของไดว่านะครับ อันนี้เป็นของไดว่า นี่ครับ เป็นรอกฟลายนะฮะ สภาพ ก็ผ่านการใช้งานนะฮะ ลุยๆมา แล้วก็ไอตัวนี้นะครับ เป็นของไดว่าเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆพวกตัวหมาล่านะครับ เอาไว้กู้เหยื่อ เป็นตัวกู้เหยื่อนะครับ เอาไปทำสาย safety ก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ไอที่รัดแบบนี้เขาจะให้เป็นตัวแบบเก็บตะกั่วตัวกู้เหยื่อนะครับ ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไว้กู้นะครับ ทิ้งคล้องกับสายนะครับ มันจะมีตัวล่านะครับ ก็คือคล้องกับสายแล้วก็ปล่อยลงน้ำไปหาเหยื่อ ถ้าเวลาเหยื่อติดต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปพัน แล้วก็จะดึงออกมานะครับ ใช้ตัวนี้เป็นตัวกู้เหยื่อนะครับ รอกและสายเราก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าสายมันไม่มีกับตัวกู้ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวนี้เป็นรอกฟลายวินเทจของโอลิมปิกนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้เป็นเบอร์เท่าไหร่นะ 80นะฮะ อันนี้เป็นเบอร์ 80 อีกตัวเป็นเบอร์ 100นะครับ ตัวนี้ก็จะมีคราบเกลืออยู่ด้านในพวกนี้นะครับผม นี่ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 100นะครับ ตัวนี้จะสวยนะครับ ด้านในไม่มีคราบไม่มีอะไรนะครับ สภาพโอเคเลยนะครับ การใช้งานก็ปกตินะครับ ทุกตัวเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้ก็จะเป็นฟูจินะครับ ถอดได้นะครับ ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่มากนะฮะ ก็ไว้ตั้งโชว์นะครับ ใช้งานก็ได้นะครับ เอาไปตกหมึกก็ได้นะครับ ใช้บนเรือนะครับ ติดกับตัวอะไรนะ รีซีฟจับคันนะครับ แล้วก็ตั้งไว้บนเรือได้เลยนะครับ สามารถแบบส่งหมึกปล่อยสายนะครับ ส่งหมึกปล่อยสายอย่างเงี้ยนะครับ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ทุกตัวนะครับ ทั้งหมดนี่คือ 2 4 6 7 ตัวนะครับ หมดนี้ 7 ตัวคิดไป 1,500 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง 100 บาทครับผม ทั้งหมดนี้เลยนะครับ 7 ตัว 1,500 บาท ค่าจัดส่ง 100 บาทครับผม